ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ ธรรมสวัสดี พุทธศาสนิกชนญาติโยม ชาววัดไทยโยโกฮาม่า และก็ญาติโยมต่างๆที่ ติดตามการเดินทางแสวงบุญณบนณเกาะชิโกกุ โดยการจาริกไปตามวัดต่างๆจำนวนแปดสิบแปดวัดรอบเกาะ ใน หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรโดยประมาณ วันนี้เข้าวันที่เข้าเดือน ลืมวันลืมคืนละเดือนกว่าๆเดือนกับอีก สามสี่ วันห้าวัน ตอนนี้ก็มาถึง ระหว่างทางจะถึงวัดที่สี่สิบห้า ตอนนี้เป็นทางแยกระหว่างทางรถกับทางเข้าป่า เราคงต้องเลือกทางเข้าป่าและทางรถรู้สึกว่าเดินลำบากเหลือเกินถนนแคบ รถอันตรายไม่มีไม่มีเกาะกั้น อาจจะให้ดูว่า <coughs> วันนี้เราฉันอะไร <laughs> หาเรื่องราว เรื่องคุย เรื่องคุย เพื่อที่ ให้การเดินทางของเรามันไม่ เคร่งเครียดจนเกินไปแล้วก็พยายามที่จะ หาสาระประโยชน์ ในแต่ละวัน ที่จะนำเสนอ ให้แก่ ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่คอย เฝ้ามองการเดินทางแสวงบุญ วันนี้ ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่าๆน่าจะแปดโมงนะ <laughs> ยังไม่เก้าโมง จะให้ดู การฉัน การบางวันก็สะดวกสบายนะบางวันก็สะดวกสบาย เราเจอร้านค้าร้านอาหารร้านลอสันแฟมิลี่บาร์ซูเปอร์มาร์เก็ต บางวันก็ลำบาก บางวันก็อดบางคือบางทีถ้าวางลืมวางแผนหรือว่าวางแผนผิดนี่ก็ ก็วันนั้นก็ ก็เรียกว่าไม่ได้ฉัน อ่าไม่ได้ฉันอะไรเลยหรือว่าไม่ได้ฉันอย่างเต็มที่ ทีนี้ เมื่อวานตอน อ่าเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตตอนสุดท้ายตอนเย็นเมื่อวาน เข้าไปซักผ้าก็เลยเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ปรากฏว่า วันนี้ทั้งวัน เราจะไม่เจอร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็ตลอดไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยถ้าตามระยะทางที่ ที่กำหนดไว้ ก็เลยต้องต้องต้องซื้อต้อง save วันนี้ก็เลยเช้าคงจะเป็นอันนี้เป็นข้าวปั้น ข้าวปั้น ไส้ข้างในเป็นปลามั้ง แล้วก็เพนก็น่าจะตรงนี้ หรือว่าเช้า แบ่งครึ่ง เออน่าจะแบ่งครึ่งตรงนี้ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง เช้าสักสองก้อนเพนสักสามก้อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะเป็น ไอ้ตัวนี้ น่าจะเก็บได้ง่ายกว่า ก็จะมีขนมหวาน <laughs> ขนมหวานพวก อะไรอะไรขนมปัง พอได้มีรสชาติ ซะหน่อย แต่ว่าถ้ามันถึงที่สุดจริงๆก็ก็มีจะพวก พวกอาหารฉุกเฉิน ที่ที่พอประทังชีวิตนะ ไปตรงนี้ เป็นการฉันเพื่อ เพื่อ ให้มีพลังในการ ในการ ในการทำงานของเราในการ ที่จะ บรรลุเป้าหมายของเรา ไม่ได้ฉันเพื่อตกแต่งไม่ได้ฉันเพื่อประดับไม่ได้ฉันเพื่อ กิเลสทั้งหลายทั้งมวล เราไม่ได้กินตามใจปากอยากตามใจโยม คำว่ากินตามใจปากอยากตามใจโยมก็คือ เห็นอะไรก็ กินโน่นนี่นั่น ไม่ได้ สำรวม ไม่ได้สำรวมเลยตามใจ อยากตามใจโยมก็ โยมเขาอยากอะไรอยากเสนอกินนี่เห็น เห็นเขาโยมเขากินอะไรเขา หรูหราเขาก็ อยากไปตามเขาอย่างนั้น มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป้าหมาย มันไม่ใช่จุดประสงค์ของการของการกินการฉันอย่างอย่างพระ นะ เขาถึงต้องมีว่าปฏิสังขโยนิโสปิณฑปตังปฏิเสวามิอันนี้ แบบย่อๆถ้าเอายาวก็ โยมก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าในความหมายในคำแปลก็คือ เป็นการฉันเพื่อ ให้ ให้ร่างกายมันอยู่ได้ ให้ร่างกายมันอยู่ได้ ไม่ได้ฉันเพื่อประดับตกแต่งไม่ได้ฉันเพื่อความหรูหราไม่ได้ฉันเพื่อ ให้เกิด กำลังใน ในบางส่วนของร่างกายไปบำรุงนั่นบำรุงนี่อันนี้โดยโดยแปลโดยรวมนะ เขาถึงพระ เวลาก่อนฉัน ท่านถึงต้องให้ท่องปฏิสังขโย อาหารจะหลากหลายแค่ไหนก็ตาม ต้องให้ต้องพิจารณา อย่างอาตมาถ้าอยู่วัดก็จะใส่บาตร ใส่รวมไปในบาตร แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นถ้าหากไปบ้านโยมบ้าน ไปตามกิจนิมนต์ก็อาจจะ อารมณ์อร่วยยืดหยุ่นตามใจโยมหน่อย เพื่อให้ ก็เรียกว่าอย่างศรัทธา ให้ญาติโยมเขาได้เกิดปิติยินดี ก็อาจอนุโลมยืดหยุ่นแต่ เราไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปในบาตรเสมอไป แต่ว่าเราก็พิจารณาในใจของเรา นี่คือ เป้าหมายทำไมพระท่านถึงต้องปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ ก็เลยอยากให้รู้ว่า วันนี้มาเจออาหารแล้วก็ปฏิสังขายโย แล้วก็ รู้จัก เอาแต่พอประมาณไม่ได้ขนมามากมายเยอะแยะรู้ว่าโอ้ยพรุ่งนี้ไม่มีร้านค้า ขนมาซะเต็มย่ามเต็มนั้นก็อันนั้นก็เกินไปอันนี้ก็ เรารู้ว่าเราฉัน แค่นี้สองมื้อ วันนี้ตอนตอนเช้าแล้วก็อาจจะมีมีมีมือมีมื้อเพลหน่อยแล้วก็เผื่อไว้พรุ่งนี้เช้า อ่ะเนี้ยสามมื้อหนึ่ง หนึ่งสองอยู่ในนี้แล้วก็มื้อที่สาม <laughs> ถ้าหมดนี่ก็แสดงว่า วางแผนผิด <laughs> ทำไม่ได้ตามแผน แต่ก็มีสแปร์อยู่ อ่าเล็กๆน้อยๆเนื้อหาสาระ อนุโมทนาบุญเดี๋ยวฉันเสร็จคงจะไปคงจะไปเส้นนี้แหละ ทางรถรู้สึกว่ามันอันตรายเหลือเกิน <laughs> แล้วก็อาจจะหาโอกาสใช้ น้ำตกหาที่พอได้ส่งน้ำบ้าง ไม่ได้ส่งน้ำมาสามวันแล้วโยม <laughs> เน่าแล้วนี่ <laughs> ไม่กล้าเดินใกล้คน <laughs> สาธุสาธุ